สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่รายการจริงป่ะ และต๋อมก็ยังอยู่ที่วัดธรรมมงคล สุขุมวิท 101 กรุงเทพมหานครค่ะ และเช่นเดิมค่ะ ก็ยังคงอยู่กับท่านเจ้าคุณราช หรือพระราชปัญญาวชิโรดม พระอาจารย์ ดร.สุพล ขันติพโล เจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ยังรู้สึกสนุกนะคะ กับการที่พระอาจารย์เล่าเรื่องของสมาธิกับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาจะต้องใช้ในเรื่องของการนำสมาธินะคะ ไปใช้กับการเรียน และก็มันมีคำถามหลายๆคำถามและคำพูดหลายๆคำพูดนะคะ ที่มันออกมาแล้วทำให้ตอบมาอยากจะกลับมาถามท่านพระอาจารย์ต่อ เราไปฟังกันนะคะว่าตอมจะถามอะไรพระอาจารย์ค่ะ กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์
เจริญพร
วันนี้นะคะตอมมาต่อนะคะ
อ่าฮะ
พระอาจารย์
อ๋อดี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 
ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ สนุกมากค่ะ พระอาจารย์และได้ประโยชน์มาก
อ๋อ สาธุ
มีคนเข้ามาถามและก็เข้ามาคอมเมนต์
อ๋อ มีด้วยเหรอโอ้โหเยี่ยมเลย
มีเจ้าค่ะ มีเจ้าค่ะ มีถามเผอิญครั้งที่แล้วเนี่ยที่พระอาจารย์พูดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำสมาธิ
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วทำให้เราจิตตก
อืม
นะคะ คนที่มีอาการจิตตก คนที่แบบเป็นโรคสมาธิสั้น
อืม อืม
คนที่เป็นโรคซึมเศร้า
อือฮึ
ครั้งที่แล้วที่พระอาจารย์พูดในเรื่องของบางคนก็คือฆ่าตัวตาย
อ่าฮะ อ่าใช่
คราวนี้ ครั้งที่แล้วเราพูดเกี่ยวกับเยาวชนไปละ
อืม
ต้อมอยากให้พระอาจารย์เนี่ยได้คุยกับทางผู้ชมนะคะว่าเราจะต้องทำสมาธิอย่างไรสำหรับคนวัยที่ทำงาน
อือฮึ
หรือว่าพวกที่อายุ
อือฮึ
50-60 แล้ว จะต้องทำสมาธิอย่างไรถึงจะถูกวิธี แล้วก็เพื่อให้เกิดการสะสมพลังจิตที่เพียงพอในการที่จะต้องไปอยู่กับสังคม แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจณตอนนี้ค่ะพระอาจารย์
อ่าเอาโอ้โหอยากจะตอบคำถามเนี่ยเหลือเกิน ถามได้ถูกใจ
สาธุเจ้าค่ะ
ความจริงแล้วพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังหรือเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ยท่านสอนสมาธิมาโอ้ยเรียกว่า 50-60 ปีท่านมีความชำนาญเรื่องสมาธิเรื่องฌานเรื่องญาณเรื่องวิปัสสนาเป็นอย่างยิ่งท่านได้สร้างเป็นตำราเรียกว่าหลักสูตรครูสมาธิ
อ๋อเจ้าค่ะ
คำว่าครูสมาธิหมายถึงครูสอนตัวเอง
อ๋อเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ส่วนมากไปสอนแต่คนอื่นอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นแหมชี้ได้ชี้ดี <laughs> แล้วคนก็ไม่ชอบด้วย ท่านบอกว่าสอนตัวเองสมังรู้จักสอนตัวเองสมังอย่าไปชี้คนอื่นเขาสอนตัวเองนี่ท่านจะเลยสร้างหลักสูตรครูสมาธิขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นสมาธิเนี่ยพูดง่ายๆหลวงพ่อว่าคืออาหารใจ
เจ้าค่ะ
ทีนี้อาหารกายก็เยอะแยะเด็กก็ทานอาหารอย่างเด็กผู้ใหญ่ก็ทานอาหารอย่างผู้ใหญ่คนสูงอายุก็ทานอย่างสูงอายุสมาธิก็มีสมาธิอย่างเด็กสมาธิอย่างผู้ใหญ่สมาธิกับผู้ทำงานมีหมดหลวงพ่อ สร้างหลักสูตรไว้หมดเลยแต่ที่สำคัญคือวันนี้ต้องการคนทำงานไหมออฟฟิศหรือเปล่า <laughs> คนทั่วไปกันแล้วกัน
ค่ะ
ท่านผู้ฟังเอ้ยเรื่องสมาธิเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเด็กของผู้ใหญ่ของพระของชีเป็นของทุกคนเหมือนอาหารเราทาน ใครทานมันก็อิ่มคนนั้นแล้วก็มีกำลังใจกำลังกายเข้าหมดคนนั้นแต่ว่าอาหารที่ดีเราก็ต้องเลือกรับประทานเพราะอะไรรู้ไหม คนตายเพราะอาหารก็เยอะแยะ คนมีสุขภาพดีเพราะอาหารก็เยอะแยะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันอาหารใจก็คือคนตายเพราะอาหารใจก็เยอะแยะ อาหารใจคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
ไม่บอกเนี่ย
ไม่บอกแล้วหนูจะรู้เหรอคะ
อาหารใจคืออารมณ์
เจ้าค่ะ
อารมณ์นั่นคืออาหารใจเพราะฉะนั้นใครไม่มีอารมณ์มีทุกคนอย่างเด็กก็มีอารมณ์อย่างเด็กโอ้ยแค่จับกระดาษมาติ๊กติ๊กเขาก็หัวเราะแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเขาเพลิดเพลินแต่ถ้าหากว่าไปพูดเรื่องวิชาการเด็กไม่สนใจแล้วทีเนี่ยเบื่อว่าไม่อยากฟังเขาอยากเล่นการ์ตูนนี่คืออาหารเด็ก
เจ้าค่ะ
อาหารผู้ใหญ่ก็อีกแบบหนึ่งถ้าเราไปเล่นอย่างเด็กเขาก็หาว่าเราบอคืออะไรเนาะ คือผิดปกติพูดได้ชัดคือบ้านั่นเอง
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันของเด็กเราอัปเกรดเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่ายังไงเราก็เล่นไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่เราเล่นไม่ได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้แต่ว่ามันต้องเล่นในแบบผู้ใหญ่ ถ้าไปเล่นอย่างเด็กในที่ไม่ถูกต้องมันก็ไม่ดีอีกเพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยเป็นอาหารใจใครๆก็ทำสมาธิได้แค่หายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้จะท่าไหนท่าไหนก็ได้คุณมีลมหายใจอยู่แล้วเนี่ยถ้าทำเป็นกิจลักษณะก็นั่งสมาธิถูกวิธีซะนั่งขาขวาทับขาซ้ายหรือว่านั่งเก้าอี้อย่างพวกเราก็ได้แล้วทำยังไงอ๋อก็หลับตาเสหลับตาเพราะอะไรทำไมถึงหลับตาเอาถ้าไม่หลับตา เห็นแมวเดินโอ้ยแมวไปไหนวะโอ้เห็นคนมาโอ้คนไปไหนอีกมันก็ฟุ้งซ่านอีกเอ้า กำลังนั่งสมาธิเสียงเพลงแดวแดวแดวเสียงเพลงอะไรวะใครร้องเนี่ยมันก็ไปอีกแหละ
อ๋อคือจิตมันฟุ้งซ่าน
มันฟุ้งซ่านเพราะเสียงเพราะเห็นภาพเพราะหลับตาไม่ได้เห็นซะ หูก็ไม่ได้ยินเสียงซะมันก็สามารถควบคุมจิตได้ง่าย
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นจึงในที่จึงไปที่สงบสงบมันง่ายกว่าหรือว่าทุกวันนี้มีมือถือเยอะแยะเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็เอามือถือเสียบอะไรฟังเอียร์โฟนก็ได้เนี่ยฟังเข้าไปก็เทศอะไรก็ว่าไปก็หรือว่าฟังธรรมะหลับตา ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่น นั่งท่านี้ก็ได้สบายสบายไม่ต้องมือขวาทับมือซ้ายก็ได้นั่งสบายสบายอยู่ที่ออฟฟิศถ้าหากว่า นั่งไม่ถูกที่ขึ้นรถเมล์ก็ขัดสมาธิขึ้นรถไฟก็ขัดสมาธิเอาอันนี้ผิดปกติแล้ว
เจ้าค่ะ
เราทำภายในไม่ต้องให้อวดรู้ใคร
เจ้าค่ะ
แม้ไปเรียนมาแล้วก็ไม่ต้องอวดรู้ขึ้นไปนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าไปนั่งรถเมล์ขึ้นปั๊บขัดสมาธิปั๊บแล้วก็พุทโธพุทโธอันนี้ว่าเกินไป <laughs> ไม่ต้องแล้วก็หลับตาหรือว่าพุทโธพุทโธลืมตากับพุทโธพุทโธภายในไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอย่างอื่นรักษาใจตัวเองเพราะใจตัวเองจะสุขก็เพราะใจตัวเองจะทุกข์ก็เพราะใจตัวเอง
ค่ะ
เราปรุงแต่งเองเพราะฉะนั้นสมาธิทั่วไปนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอกว่าแค่ว่าพุทโธพุทโธหรือสัมมาอรหังนะมะพะทะหรือรู้ลมหายใจเข้าออกก็ใช้ได้แล้ว
อ๋ออันนี้คือฝึกสามารถฝึกแบบนั้นได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แล้วเดินจงกรมล่ะคะพระอาจารย์
เดินจงกรมก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งใครไม่เดินมั่งในโลกนี้
ค่ะเดินหมด
มันก็เดินพอเดินแล้วก็กำหนดหน่อย อย่างเราหายใจไหมหายใจเอาหายใจก็กำหนดหน่อยก็กำหนดลมหายใจเข้าออกท่านเอง
ค่ะ
แล้วนั่งทำไมเมื่อร่างกายมันสงบแล้วทำยังไงเอาก็รู้ลมหายใจเข้าออกสิลมมันไม่เคลื่อนไหวอย่างมันเคลื่อนไหวพอเคลื่อนไหวแล้วก็หายใจเข้าก็รู้หายใจเข้านี่คือสงบหรือว่าตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจแล้วเป็นยังไงที่มันก็ได้พลังจิตเหมือนกับเราชาร์จแบตเตอรี่เราชาร์จปั๊บเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันมันก็ แบตเตอรี่มันจะไฟมันจะเข้าไปเข้าไปเข้าไปมันเต็มเมื่อไหร่เราก็ใช้งานได้เพราะฉะนั้นเราจึงลมหายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้เรานั่งรถไฟแล้วก็หลับตาของเราเหมือนกับพักผ่อน นั่งรถยนต์ก็เหมือนกับพักผ่อนไม่ต้องคุยกับใครนี่คือรักษาใจหรือว่าสร้างแบตเตอรี่ใจ
อืม
พอไปถึงที่ทำงานได้พลังแล้วอุ้ยคุยกับใครก็สนุกทีเนี่ยแต่ถ้าหน้าบูดมาจากบ้านมาที่ทำงานก็บูดอีกอ่ะ นั่งโอ้โหเกิดเรื่องวุ่นวายนี่คือพลังจิตดีมันลดไปแต่พลังจิตที่ไม่ดีเกิดขึ้น พลังจิตที่ไม่ดีคือหงุดหงิดคือเบื่อคือเซ็งคือกังวล มันมีพลังจิตสองแบบนะพลังดำกับพลังขาวไอ้พลังดำนี่คือเบื่อคือเซ็งคือกังวลคือเครียดคือคิดฟุ้งซ่านแปลว่าพลังดำ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เมื่อมีพลังดำมากเท่าไหร่มันก็ทำร้ายตัวเองก็ได้เหมือนคนฆ่าตัวตาย
เจ้าค่ะ
คนจึงมีจิตซึมเศร้า คนเรียกว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าคนเป็นโรคเครียดโอ้ยมองอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลยโอ้ยโลกนี้มันวุ่นวายโลกนี้มีแต่ความล้มเหลว ในที่สุดมันก็อยู่ไม่ได้นี่คือพลังจิตเลวหรือว่าพลังจิตดำมันครอบงำความใสก็เหมือนกลางคืนอ่ะ เคยไปกลางคืนไหมอย่ามีไฟฉายนะ มองเห็นอะไรไหม
อ๋อมันก็มืด
มันมืดนี่คนจิตมืดก็เหมือนกัน พอจิตมืดมันไม่อยู่อ่ะสิมันก็ฆ่าตัวตายแต่ถ้าจิตใสเหมือนกลางวันเราเดินไปไหนก็ได้
เจ้าค่ะ
จิตมันสว่างก็คิดทางออกได้เยอะแยะเพราะฉะนั้นสมาธิจะไปสร้างจิตดำให้กลายเป็นจิตขาว จิตขาวก็มองเห็นสว่างไสวสติปัญญาเกิดขึ้นก็แก้ไขปัญหาชีวิตได้โรคซึมเศร้ามันเข้ามามันหายไปโดยอัตโนมัติ
อืม อืม
เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดสติและเกิดปัญญามันก็แยกแยะอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นอารมณ์ของใจ จะเป็นความดีต่างๆที่เราสร้างขึ้นมามันก็ทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำเบิกบานใจอารมณ์ทำให้ความเบิกบานใจก็ได้อารมณ์ทำให้หงุดหงิดก็ได้อารมณ์ทำให้เครียดก็ได้อารมณ์ทำให้ซึมเศร้าก็ได้อะไรที่ทำให้เราซึมเศร้าเราก็อย่าไปคิดซ้ำสิ
เจ้าค่ะ
อะไรที่คิดซ้ำๆมันก็เกิดพลังงานโอ้ยเบื่อโอ้ยกังวลโอ้ยเครียดโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่คือคิดไม่หยุดพลังตัวนี้มันก็เพิ่มมากขึ้นพอเพิ่มมากขึ้นคุณก็นั่งไม่ติดคุณก็อยู่ไม่ได้กระวนกระวาย เมื่อคุณรู้อย่างนี้ทำไมคุณไปเสริมมันก็เหมือนคนกินเผ็ดกินไม่หยุดมันจะเผ็ดไม่หยุดเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ถ้าคุณหยุดเผ็ดมันก็ความเผ็ดก็จะลดลงไปลดลงไปในที่สุดก็หาย เช่นเดียวกันความหงุดหงิดความเบื่อความเซ็งเรารู้ว่ามันไม่ดีอย่าไปเสริมมัน
อืม
แก้ไขด้วยรู้ลมหายใจเข้าออก ชาร์จแบตเตอรี่ใจนี่คือคนออฟฟิศคนแบบไหนก็ทำได้แล้วคุณก็จะลดจากความซึมเศร้าลดจากความเหงาความเบื่อความเซ็งคุณก็จะจิตพุทธะเกิดขึ้น จิตผู้รู้จิตผู้ตื่นจิตผู้เบิกบานคุณจะไม่ทำร้ายตัวเองคุณจะไม่เบียดเบียนใคร แค่เบียดเบียนตัวเองก็ มีความทุกข์มากแล้ว
นั่นหมายความว่าการทำสมาธินี่คือทำให้เราสามารถที่จะ สะสมพลังจิตอย่างนี้ป่ะคะพระอาจารย์
ถูกต้อง
แล้วก็ไปใช้ล่ะคะ
อ้าวหน้าที่ของจิตมี3อย่าง
ค่ะ
บอกดีไหมเนี่ย
ดีค่ะพระอาจารย์บอกหน่อยนะคะพระอาจารย์
<laughs> บอกหน่อยได้ไหมเหรอ
<laughs> บอกหน่อยนิดนึงค่ะ
บอกมากๆก็ได้
ค่ะได้เลยค่ะพระอาจารย์
บอกมากๆก็ได้หน้าที่ของจิตมีอยู่3อย่าง1รับอารมณ์
ค่ะ
2เก็บอารมณ์
เจ้าค่ะ
3ใช้อารมณ์ ทีนี้อารมณ์อะไรที่เรารับเข้าไปรับอย่างรับประทานแปลว่ากิน
ค่ะ
รับก็คือกินจิตมันกินอารมณ์แล้วกินตอนไหน บอกหน่อยได้ไหม
กินตอนหิว
ก็ได้
หรือ อ่า
ร่างกายกินตอนหิวหรือไม่หิวก็กินได้
ค่ะ
แต่จิตกินอารมณ์เนี่ยตอนมันคิดปรุงแต่ง
อ๋อ
ตอนคิดนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง ใช้คำพูดว่าสัมมาสังกัปปะ คือจัดระบบความคิด
อืม
ถ้าไม่จัดระบบความคิดมันจะคิดไปเรื่องอดีตนู้นแล้วคิดอนาคตมันฟุ้งซ่านนี่คือปล่อยมันคิดมันก็คิดมั่ว มันก็ได้พลังจิตมั่ว แล้วก็ถ้าได้พลังจิตไม่ดีมันก็เศร้าโอ้ย โลกเกลียดว้ายกูวุ่นวายโอ้ยมันจะออกอาการต่างๆนี่คือพลังจิตไม่ดีแต่ถ้าพลังจิตดีเข้าไปพลังจิตดีเข้าไปพลังจิตบวกมันก็สงบ เพราะมันทำให้เหมือนกับน้ำอมฤตมาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราเนี่ย มันจะทำให้มีความสุขเกิดปีติเอิบอิ่มนั่งก็ยิ้มภายในไม่ต้องยิ้มออกหน้าหรอกนะ
อืม
<laughs> ยิ้มภายในเรียกว่ายิ้มในหลวงพ่อว่าอย่างนั้นมันจะมีความสุขนั่งคนเดียวก็ได้ทีนี้ไม่ซึมเศร้านะไม่เหงาด้วยนะมีแต่ความสุขเบิกบานใจอยู่คนเดียวก็ได้
เจ้าค่ะ
นี่คำว่าพลังจิตกำลังใจอันเดียวกัน
อืม
คนคิดว่าพลังจิตไปในแง่ลบไปเพ่งให้กระโถนกระเถนหรือว่าเพ่งอะไรในทางลบไม่ใช่ พลังจิตหรือว่ากำลังใจอันเดียวกันแต่โดยทั่วไปเขาเรียกว่ากำลังใจ
ดังนั้นเรารับอารมณ์ อารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดีเราก็รับหมดเลยล่ะ
ถูกต้องเพราะว่ารับแล้วทำไมเก็บไว้ เมื่อเก็บไว้เราก็ต้องใช้มัน ก็เหมือนเราเรียนหนังสือภาษาไทยเนี่ยเรารับภาษาไทยเข้าไปเรียนอ่านเขียนพูดพอรับเข้ามาเยอะๆทีนี้มันก็ใช้ภาษาไทย ภาษาเวียดนามไม่ได้เรียนภาษาพม่าไม่ได้เรียนแล้วมันรับเข้ามา ใช้ภาษาพม่าได้ไหม
อืมมันก็ไม่ได้อะค่ะ
ไม่ได้เพราะไม่มี เรารับแต่หงุดหงิดเข้าไปเรารับเบื่อเข้าไปเรารับซึมเศร้าเข้าไปเรารับเซ็งเข้าไปเราจะไปใช้อารมณ์ดีได้ยังไง
อ๋อค่ะ
คุณก็ต้องใช้อารมณ์เบื่ออารมณ์เซ็งอารมณ์กังวลอารมณ์เครียดสิเพราะเรารับอารมณ์ไม่ดีเข้าไป ใจหรือว่าจิตอันเดียวกันนะจิตใจวิญญาณอันเดียวกันเหมือนพ่อบิดอนบิดาป้าป้า daddy มันยังความหมายเดียวกันเลย
ค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าใจจิตวิญญาณอันเดียวกันหรือว่าจิตวิญญาณหรือว่าจิตใจเขาก็พูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นใจมีหน้าที่3อย่างให้เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
understand
understand ค่ะ I
มีหน้าที่3อย่างหนึ่ง
ค่ะ I see ค่ะ <laughs> พระอาจารย์คะแต่หนูอะก็คือยังฟังแล้วยังงงๆตรงที่ว่าแล้วสมาธิอะค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการรับอารมณ์ดีกับไม่ดียังไงอะคะพระอาจารย์
I see you see I see too <laughs> เอาอารมณ์ดีคุณก็กรองจิต
อ๋อ
กรองอารมณ์อารมณ์ไม่ดีคุณเอาเข้าไปสิ แล้วก็หายใจเข้ารู้แล้วว่าพุทโธพุทโธทำให้รู้ทำให้ตื่นรู้อะไรรู้ตัวเองเรากำลังทำสมาธินะรู้ตัวเองอยู่ขณะนี้รู้ตัวเองอย่าไปคิดออกนอกออกนอกมันฟุ้งซ่าน
อืม เจ้าค่ะ
รู้ตัวเองเนี่ยรู้ตัวเองเพื่อต้องการให้รู้ตัวเองรู้ตัวเองมาเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญานี่คือรู้ตัวเองมันก็จะไม่ไปหาเรื่องคนอื่นเพราะมันรู้ตัวเองมาก
ค่ะ
คนไม่รู้ตัวเองที่ไปด่าคนอื่นไปฟุ้งใส่ร้ายคนอื่นไปนินทาคนอื่นนี่คือไม่รู้ตัวเองปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยไปว่าเขา แต่ถ้ารู้ตัวเองว่าเขามันดีหรือมันก็ไม่ดีตัวเองใครอยากฟังให้คนอื่นว่าเรา
อ๋อ ค่ะ
มันก็ไม่มีแต่ทำไมไปว่าเราก็เพราะคุมตัวเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามีพลังจิตดีมันคุมได้
อ๋อ อ๋อมันก็คือเป็นการคุมของอารมณ์และการกรองอารมณ์แล้วก็เลือกที่จะรับสิ่งที่ดีๆเข้า
ใช่ ถูกต้องนี่
แล้วก็เก็บ
สิ่งที่ดีๆไว้
สิ่งดีๆไว้และก็จะต้องใช้
ใช้สิ่งที่ดีๆใช่
ก็คือพลังบวก อ๋อ
พอเรารับพลังไม่ดีมันก็เก็บพลังไม่ดีแล้วก็ใช้พลังไม่ดีวันนี้หงุดหงิดจะไปใช้ความสงบไม่ได้เพราะหงุดหงิดมันมีมากคุณคิดเรื่องน้นเรื่องนี้เรื่องอดีตเรื่องอนาคตฟุ้งซ่านวันนั้นคุณก็ฟุ้งซ่านทั้งวัน แล้วคุณจะไปใช้อารมณ์ดีไม่ได้ยังไงคุณก็เบื่อโอ้ย
อืม
ออกอาการอุ้ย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 ลองปากอยู่นะนี่เหมือนกับกินยาบ้าเลยนะ
ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าคุณรับพุทโธเข้าไปคุณรับพลังจิตที่ดีเข้าไปคุณสงบพุทโธคือพุทโธแปลว่าอะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้อะไรรู้ลมหายใจเข้าออกเข้ารู้ออกรู้เข้าออกออกรู้ให้มันมากๆสิตัวนี้มากเท่าไหร่คุณก็ควบคุมไม่ให้หงุดหงิดไม่ให้เบื่อไม่ให้เซ็งมากเท่านั้นเหมือนกับนี่เครื่องปรับอากาศอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันเย็นออกมามากเท่าไหร่ความร้อนจางไปจางไปจางไปในที่สุดมันคลุมพื้นที่มีแต่เย็นสบายนั่งมุมไหนก็เย็นนอนมุมไหนก็เย็นยืนมุมไหนก็เย็นเดินที่ไหนมันก็เย็นเพราะว่าความเย็นมันมาก
อืม
แต่ถ้าความร้อนมากนั่งมุมไหนมันก็ร้อน ยืนมุมไหนมันก็ร้อนนอนมุมไหนมันก็ร้อน
ค่ะ
จิตถ้ามันวุ่นวายมันก็ทำนองเดียวกัน
ค่ะ
เพราะเราสร้างพลังจิตบวกมากเท่าไหร่ความสงบใจมากขึ้นสติปัญญาก็มากขึ้นแยกแยะได้เพราะฉะนั้นอารมณ์คืออาหารของใจอารมณ์ถ้าดีทำให้คนนั้นมีความสุขในชีวิตทานข้าวก็อร่อยนอนก็หลับแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีทำให้บุคคลนั้นซึมเศร้าเครียดหงุดหงิด กินก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่หลับนั่งก็ฟุ้งซ่านมีแต่เครียด เพราะอะไรคุณรับมาเองอารมณ์อาหารไม่ดีมันทำร้ายสุขภาพก็บอกแล้วไง
ค่ะ
อาหารกายคนตายเพราะอาหารก็เยอะแยะไม่ใช่หรือ
ใช่ค่ะ
แล้วคนสุขภาพดีก็เพราะอาหารก็เยอะแยะไม่ใช่หรือ
ใช่ค่ะ
เหมือนคุณต๋อมเนี่ยทานเยอะหน่อยมันก็จะตุ้ยๆหน่อยนะ
หนูก็จะมีอาการตุ้ยนุ้ยนิดนึงไงคะ
นั่น เห็นไหมเพราะอาหารถ้าอยู่ข้างนอกไม่ทานเข้าไปมันจะตุ้ยนุ้ยอย่างนี้ไหมเรา
อาค่ะเพราะฉะนั้นหนูต้องเริ่
เลือก
มสกรีนอาหารแล้ว
ให้พอประมาณเดี๋ยวนี้เทศกาลอะไรนะกินเจ
ค่ะ กินเจ ค่ะ
เรายังรู้จักว่าเลือกเลยมันก็ทำให้สุขภาพดีเพราะฉะนั้นสุขภาพไม่ดีอยู่ที่เรากิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอารมณ์ไม่ดีก็อยู่ที่เรากินอารมณ์ดีเราก็เลือกเอาสิก็เยอะแยะนี่
ค่ะ
แค่อารมณ์กลางๆคือหายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้นี่คือกลางที่สุดไม่ถึงเรื่องอดีตไม่อนาคตอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวนี่คืออารมณ์กลางที่สุดแล้วคุณจะได้มีสติมีสมาธิมีปัญญาแยกแยะอารมณ์ได้อารมณ์เข้ามาหมายถึงอารมณ์บวกอารมณ์ลบเนี่ยเราจะเหมือนกับใส่หน้ากากซัดเข้าไป ต้องการเชื้อโรคไหมไม่ต้องการปิดไว้คือปิดใจของเราด้วยว่าพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้าก็รู้หายใจออกมันจะเป็นการกรองอารมณ์โดยอัตโนมัติเพราะอะไรเรารู้แล้วแล้วคนทั่วโลกทำไมไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าเชื้อโรคมันไม่มี
เจ้า
<laughs> แล้วคนที่มีอารมณ์ดีแล้วเขาก็ไม่ต้องว่าพุทโธอีกเพราะว่ามันเต็มแล้ว เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมันเต็มแล้วก็ไม่ต้องชาร์จอีกใช้สิ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นรับเก็บใช้
ค่ะ
เรารับอารมณ์ดีๆมันก็ใช้อารมณ์ดีสิเพราะนั้นคุณทำไมถึงหัวเราะคุณทำไมถึงมีความสุขในชีวิตเพราะอารมณ์ดีคุณเก็บไปเยอะๆคุณก็ใช้อารมณ์ดีสิเอาคุณทำไมไม่ด่าฉันบ้างคุณทำไมไม่หงุดหงิดใส่ฉันฉันมีอารมณ์ดีฉันจะไปด่าคุณทำไม
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยมันมีแต่อารมณ์ดีเพราะนั้นฉันจึงยิ้มได้ทั้งวันนะไม่ใช่ฉันบ้านะ <laughs> เอาฉันยิ้มเป็นเวลาอยู่
เจ้าค่ะ ค่ะพระอาจารย์
อย่างเงี้ย
ค่ะพระอาจารย์วันนี้นะคะต่อมก็ได้ความรู้มากเลยที่เกี่ยวกันในเรื่องของการที่จะต้องนำพลังจิตไปใช้ก็คือการทำสมาธิทำให้เรากรองอารมณ์
ถูกต้อง
แล้วเราก็จะต้อง เราจะต้องเก็บโทษทีค่ะอาจารย์ก็คือรับก่อนรับอารมณ์โดยที่จะต้องกรองอารมณ์ก่อน
รับ ใช่
การใช้สมาธิเป็นเริ่มต้นละใช่ไหมคะพระอาจารย์อันนี้
ว่าพุทโธพุทโธปั๊บนี่คือกรองอารมณ์แล้ว
ค่ะ
ไม่มีคำเยอะแยะแต่เราเลือกพุทโธหรือเลือกลมหายใจนี่คือกรองแล้ว
ค่ะ
พอกรองแล้วก็กรองต่อไปนะไม่ใช่กรองคำเดียวหยุดนะ
ค่ะ นึกว่ากรองแล้วหยุด <laughs> จะต้องกรองแบบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
ต้องกรองให้เพียงพอ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วพอกรองอารมณ์แล้วคราวนี้ก็คือเราก็คือเก็บไว้
ก็เก็บ มันจะเก็บโดยอัตโนมัติมัน
พอเก็บเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยใช้อารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ดี
ถูกต้อง
หลังจากที่เรากรองมาแล้ว
ถูกต้อง
ค่ะพระอาจารย์คะ
อืม
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะตอมอยากให้พระอาจารย์นะคะฝากคติธรรมให้กับคนทั่วไปที่เขาอยู่ในวัยทำงานหรือว่าอยู่ในวัยเกษียณนะคะได้รับทราบหรือนำวิชาสมาธิเนี่ยค่ะไปใช้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
สำหรับพวกเขาเองค่ะ
ได้เลยคนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้นะ
อาจารย์
ข้อสำคัญต้องมีเรื่องในใจกันทั้งนั้นแต่ที่สำคัญจะฝากเป็นคติธรรมก็คือว่า ให้รู้ว่าอาหารมีทั้งอาหารกายกับอาหารใจ อาหารกายทำให้กายแข็งแรงก็เยอะแยะ อาหารกายนี่บางครั้งก็ทำให้สุขภาพไม่ดีคนตายเพราะกินอาหารก็เยอะแยะหรือว่ารับประทานอาหารก็เยอะแยะในขณะเดียวกันคนก็สุขภาพดีหน้าตาเหมือนพิธีกรต่อมๆเนี่ยสวยอย่างเงี้ยก็ดีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นอาหารกายถ้าทานดีมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน ถ้าทานไม่รู้คุณค่าของอาหารทานเพื่อความอร่อยอร่อยมากเกินไปร่างกายมันก็จะ พูดตรงๆคืออ้วน อ้วนมากเกินไปก็เป็นแหล่งของโรคภัยไข้เจ็บ ส่วนอาหารใจทีนี้คืออารมณ์ต่างๆทำไม เราไม่เลือกเอาอารมณ์ดีๆเข้าสู่ใจของเรา ถ้าเราเลือกอารมณ์ดีๆอารมณ์ดีเกิดขึ้นใจก็จะมีความสุขและก็นอนหลับง่ายทานข้าวก็อร่อยอยู่กับสังคมก็มีแต่ความสุขแต่ถ้าหากว่าเราไม่เลือกอารมณ์ที่ดีเข้าไปเกิดความหงุดหงิดคิดแล้วคิดเบื่อแล้วเบื่ออีกซังเซ็งแล้วเซ็งอีกเครียดแล้วเครียดแล้วเป็นยังไงชีวิตสุดท้ายคุณมีแต่เครียดพอเครียดมากๆคุณก็ซึมเศร้าพอซึมเศร้ามากๆคุณก็ฆ่าตัวตายนี่คืออารมณ์แท้ๆอารมณ์ทำให้คนมีความสุขอารมณ์ทำให้คนมีความทุกข์อารมณ์ทำให้คนหงุดหงิดเพราะนั้นเลือกเอาอารมณ์ดีๆเข้าไว้ ในอารมณ์ดีๆคืออะไรหายใจเข้าก็รู้หรือว่าพุทโธหรือว่าสัมมาอรหังนะมะพะทะยุบหนอพองหนอได้หมด อารมณ์อะไรที่มันดีว่าไปเถอะ อารมณ์ที่ไม่ดี ปิดหน้ากากไว้ใส่หน้ากากไว้ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆเชื้อโรคหงุดหงิดเชื้อโรคเบื่อเชื้อโรคเซ็งเชื้อโรคเครียดเชื้อโรคซึมเศร้าพวกนี้เป็นเชื้อโรคทั้งนั้นเพราะมันทำจิตของคุณให้เศร้าให้เหงาให้เครียดเพราะนั้นอยู่ในอารมณ์ใดเราก็ต้องรู้ว่าอารมณ์บวกอารมณ์ลบเพราะฉะนั้นอยากจะบอกท่านทั้งหลายว่าอารมณ์คืออาหารของใจ อารมณ์จะทำให้ใจของคุณเบิกบานคุณก็เอาอารมณ์นั้นอารมณ์อะไรที่ทำให้ใจคุณซึมเศร้าหรือว่าเหงาหรือว่าเครียดทำให้คุณไม่มีความสุขคุณก็อย่าไปทานอย่าไปคิดนั่นเอง ส่วนอาหารกายคุณก็เลือกรับประทานได้พอประมาณ ถ้าหากว่ารู้จักให้อาหารกายให้อาหารใจชีวิตของคุณก็ยืนยาวและมีความสุขทำงานก็ดีด้วย
สาธุค่ะพระอาจารย์ วันนี้นะคะต๋อมก็ได้ความรู้นะคะแล้วก็ได้คติธรรมจากพระอาจารย์ ก็รู้สึกดีใจมาก แต่พระอาจารย์คะมันจะต้องกลับมาอีกแน่ๆเลยค่ะพระอาจารย์เพราะหลังจากที่
อ๋อยินดียินดี
on air แล้วเนี่ยมันจะต้องมีคำถามกลับมา หากในโอกาสหน้าเนี่ยต๋อมจะกลับมาหาพระอาจารย์นี้ได้ไหมคะพระอาจารย์
ได้ยินดีเสมอ
ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ขออนุญาตนะคะกราบลาพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็ได้ประโยชน์จากการมาฟังพระอาจารย์ที่เราจะทราบในเรื่องของการรับเก็บใช้นะคะของสมาธิกับบุคคลทั่วไปทำให้เราจะได้สะสมพลังจิตและนำการใช้นั้นออกไปเป็นลักษณะของการใช้แบบอารมณ์ดีๆนะคะเป็นพลังงานบวกให้กับทุกๆคน วันนี้ต๋อมต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านพระราชปัญญาวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์จังหวัดเชียงใหม่ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ ก่อนจบรายการในวันนี้ขอฝากรายการจริงป่ะนะคะ ในกลุ่มของแฟนเพจนะคะ Facebook TikTok และก็ YouTube นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ให้ผู้ชมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะให้พวกเรานะคะได้ทำงานกันต่อไปอีกค่ะ วันนี้รายการจริงป่ะขอขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ จริงป่ะ
การที่จะมีพลังจิตได้นั้นจะต้องทำสมาธิ จิตที่จะเป็นสมาธิได้นั้นต้องจิตเป็นหนึ่ง จิตเป็นหนึ่งได้นั้นก็จะต้องบริกรรมพุทโธ เมื่อบริกรรมพุทโธแล้วอารมณ์ต่างๆมันก็หายไป เมื่อจิตเป็นสมาธิได้แล้ว จิตก็สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นมาได้แล้วพลังจิตก็จะสะสมไว้ที่จิต เมื่อสะสมไว้ที่จิตจนกระทั่งแก่กล้าแล้ว สมาธิก็จะมากลายเป็นตัวควบคุม จิตใจของเรา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ บริษัท S Power Engineering จำกัด